เชียลมีเดียเป็นภาพของคนดังเมืองขอนแก่น อดีตสสหลายสมัยอย่างหมอเปรมนั่นเองนะคะ แล้วก็มีข่าวออกมาว่าย่องเงียบ เอาสินสอดที่เป็นเงินสดรวมถึงรถยนต์เนี่ยไปสู่ขอสาวแต่งงาน และสาวคนนั้นเนี่ยนะคะเป็นนักเรียนม.ปลายด้วยนะคะ ชาวเน็ตก็ได้แห่แชร์ภาพหมอเปรมเป็นคนดังของชาวขอนแก่นหรือว่านายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระอดีตสสขอนแก่นหลายสมัยนะคะซึ่งปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่สวมเสื้อสีชมพูสดใสกำลังนั่งให้ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยผูกข้อมืออยู่ในบ้านหลังหนึ่งค่ะข้างๆก็มีหญิงสาววัยรุ่นระบุด้วยนะคะว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นม.5 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านไผ่นั่งอยู่ข้างๆรวมถึงมีสินสอดเป็นเงินสดมีพระพุทธรูปวางอยู่บนพานทองพร้อมกับข้อความที่แชร์กันนะคะบอกว่าภาพนี้เนี่ยเป็นพิธีที่นายแพทย์เปรมศักดิ์เดินทางเข้ามาสู่ขอหญิงสาวคนดังกล่าวแบบเงียบๆที่จังหวัดขอนแก่นและไม่ใช่การมั่นหมายแต่เป็นการแต่งงานไปในคราวเดียวเลยนะคะส่วนค่าสินสอดก็เป็นเงินสด 400,000 บาทรวมถึงรถเก๋งอีก1คันทำให้มีการแชร์เรื่องนี้ต่อกันเป็นจำนวนมากและมีการแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ต่างๆนานานะคะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็พยายามติดต่อไปยังหมอเปรมหรือว่านายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระและเลขาแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ค่ะรวมถึงมีข่าวด้วยว่าหมอเปรมเนี่ยจะเดินทางไปเปิดงานในเขตเทศบาลเมืองบ้านไผ่ผู้สื่อข่าวก็ไปนั่งรอนาน2ชั่วโมงแต่ก็ไม่พบนะคะดังนั้นเรื่องนี้ก็คงจะต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเปิดเผยว่าเท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะ